วัดป่าเป้า ในพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบสี่ เชียงใหม่ได้ยกกำลังไปทำสงคราม และกวาดต้อนชาวไทยใหญ่ จากฝั่งตะวันออกของแม่น้ำสารวิน ให้ยกย้ายมาอยู่ในเชียงใหม่ โดยแยกย้ายกระจายกันอยู่ในย่านช้างเผือก ช้างม้อย วังสิงห์คำ และฟ้าห้าม ต่อมาหญิงสาวไทยใหญ่ในกลุ่มนี้ ชื่อว่าบัวไหล ได้กลายเป็นสนมของเจ้าอินทวิชยานนท์ และในพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยยี่สิบหก หม่อมบัวไหล ได้เป็นกำลังหลักในการสร้างวัดแห่งหนึ่ง ณ บริเวณที่มีต้นเปา ซึ่งเป็นสมุนไพรชนิดหนึ่งที่ขึ้นอยู่เป็นจำนวนมาก เมื่อสร้างวัดเสร็จจึงเรียกว่าวัดป่าเป้า ดังนั้นในวัดจะมี
ทรงไตใหญ่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าเราสังเกตแล้วท่านจะสังเกตว่าเจดีย์ทรงไตใหญ่นั้นจะใกล้เคียงกับพระธาตุชเวดากอง มีรูปทรงแบบระฆังคว่ำนะครับ แต่ว่าระฆังนั้นจะออกเป็นลักษณะที่บานใหญ่คือเป็นเอกลักษณ์ของพี่น้องไตนะครับ เพราะฉะนั้นวัดนี้ก็ยังมีพระวิหาร ซึ่งเสียดายท่านผู้ชมว่าวันที่เราถ่ายทำสามารถพาท่านผู้ชมเข้าไปดูได้ เป็นพระวิหารที่บ่เหมือนจากที่อื่น เป็นพระวิหารทรงคล้ายๆกับยุโรปผสมไตใหญ่นะครับ แล้วก็ภายในวิหารเชื่อว่าน่าจะเป็นที่ประดิษฐานพุทธรูปที่สำคัญ ซึ่งก็เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมดูรอบๆนะครับ แล้วก็ยังมีสถาปัตยกรรมแห่งชิ้นหนึ่งที่เป็นเอกในวัดนี้มีความงดงามวิจิตรที่ยังคงเหลืออยู่นั่นก็คือพระอุโบสถ ฉะนั้นแล้วท่านผู้ชมเดี๋ยวเราลองไปดูสถานที่เหล่านี้พร้อมๆกันได้ ซึ่งสร้างขึ้นในรัชสมัยของสมเด็จพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าซึ่งนำโดยพ่อเฒ่าสลาอุทิศซึ่งเป็นมหาอุบาสกแห่งวัดป่าเป้าถึงซึ่งเดินทางมาจากบ้านวังสิงห์คำได้ขอพระราชทานที่ดินส่วนหนึ่งนะครับก็คือส่วนบริเวณเนี้ยในการสร้างพระอุโบสถขึ้นหลังจากนั้นก็ได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมาเพื่อเป็นเขตทำสังฆกรรมของภิกษุที่เดินทางมาจากจตุรทิศนั่นก็คือเดินทางมาจากทิศทั้งสี่ได้ใจเป็นสถานที่ทำสังฆกรรมทั้งลงอุโบสถวันพระใหญ่วันศีลใหญ่อุปสมบทพระสงฆ์องค์เณรองค์เจ้านะครับก็ใจพิธีอยู่ตรงนี้ณปัจจุบันนี้พระอุโบสถหลังนี้ก็ยังคงใจเป็นสถานที่ทำสังฆกรรมของเราพระสงฆ์ที่จำพรรษาอยู่ภายในวัดป่าเป้าแห่งนี้ครับวัดป่าเป้าแห่งนี้ยังมีประวัติเชื่อมโยงกับวัดกูเต้าเพิ่นบอกว่าในสมัยก่อนเจ้าบ้านจังเผือกที่นี่จะไปเข้ากับหัวหมวดวัดที่วัดกูเต้าแต่ต่อมาด้วยความบ้านเมืองเจริญรุ่งเรืองพี่น้องไตใหญ่ที่อาศัยอยู่บริเวณบ้านจังเผือกหรือว่าบ้านไตใหญ่บริเวณนี้ก็ได้สร้างวัดตัวเก่าขึ้นนะเป็นที่สักการะบูชาของพี่น้องไตใหญ่จนสืบทอดมาถึงปัจจุบันปัจจุบันนี้วัดแห่งนี้ก็ยังคงอนุรักษ์ประเพณีวัฒนธรรมที่เกี่ยวข้องกับพี่น้องไตใหญ่เช่นเดียวกันกับที่วัดกูเต้าซึ่งในแต่ละปีนั้นก็จะมีปอยสังลองหรือว่าปอยบวชสามเณรภาคฤดูร้อนถ้าเขาอู้กันง่ายๆเป็นที่เข้าใจนะครับซึ่งเปิ้ลก็จะมีลักษณะที่แตกต่างจากการบวชสามเณรเหมือนภาคกลางแล้วก็เหมือนภาคเหนือเขาปกติเปิ้ลจะมีการแต่งตัวนะครับนาคแก้วหรือว่าน้องเณรที่จะบวชเป็นเข้ามาสู่พระวรพุทธศาสนาแต่งตัวชุดวิจิตรสวยงามแต่งหน้าเขียนตาเปิ้ลถึงฮ้องว่าปอยสังลองหรือว่าปอยบวชสามเณรนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นในวัดป่าเป้าแห่งนี้ยังคงคุณค่าแห่งความเป็นโบราณสถานคงคุณค่าแห่งความเป็นโบราณวัตถุเหมาะแก่การศึกษาเกี่ยวกับศิลปกรรมไทยใหญ่ถ้าท่านเดินทางมาที่จังหวัดเชียงใหม่อยากจะมาศึกษาประวัติเรื่องราวตำนานของวัดที่สร้างโดยคติการสร้างแบบไทยใหญ่ท่านก็สามารถเดินทางมาได้ที่วัดป่าเป้าแห่งนี้ท่านจะได้เห็น